สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน วันนี้สิครับมีนิทานเรื่องนี้อย่างมันครับ และแล้วครับสิครับความจริงมันก็ปรากฏมาให้เราเห็นนะสิครับ นะความจริงมันก็ปรากฏมาให้เราเห็นนะสิครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับสิครับ นิทานเรื่องนี้สุดยอดครับใครไม่เข้ามาดูถือพลาดมามามาครับมาครับ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เรื่องสมมุติไม่มีอยู่จริงนะครับ เป็นแค่อาชญานิยาย FC ครับ ดำแซะงอนทนายอินฟูจริงๆครับ สายข่าวภาคสนามรายงานมานะครับ จากดาวอังคาร ว่างานนี้ครับดำแซะไม่พอใจทนายอินฟูที่ วันที่มันไปศาล นะครับ กับจ้อน ทนายอินฟูไม่ไปครับ ทุกท่านครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับทุกท่าน มีการงอนกันมีการนอยกันครับ ไปส่งตัวแทนไปอ่ะ อีดำแซะมันก็คิดว่าอ้าวทำไมคดีของฉันมันไม่สำคัญเหรอ ทนายอินฟูถึงเทคดีมัน ไม่สนใจคดีมัน คืออย่างนี้สิครับ ตอนนี้นะครับนะ อีดำแซะงอนทนายอินฟู นะ ต้องเข้าใจว่าทนายอินฟูงานเยอะรับคดีหมิ่นเยอะรับไปทั่วราชอาณาจักร โดยคดีโดยเฉพาะในเรื่องของ 4K 4กก อินฟูรับเหมาหมดจนทำให้เกือบตกงาน นะครับ และแล้ววันนี้นะครับความจริงมันก็ปรากฏให้เราเห็นมันงอนกันจริงๆครับทุกท่าน งอนกันอย่างหนักเลยนะครับน้อยใจครับ ออกลูกน้อยใจครับดำแซะออกลูกน้อยใจทนายอินฟูที่ทนายอินฟูไม่มาคดีให้ นะครับทุกท่าน นะครับผมว่าแล้วทำไมวันนั้นมันทำผมว่าแล้วสิครับทำไมวันนั้นนะครับมันถึงขับรถคอตก ตอนคืนอวยทนายอินฟูตกเช้ามาทนายเทเลย มันก็เลยไม่พอใจไอ้สิครับมันก็เลยไม่พอใจเอ้า ทำไมเป็นทนายคนนี้อ่ะ ทำไมไม่เป็นทนายอินฟูอ่ะ ไหนสิ ตอนนี้ครับเริ่มระห่องระแหงกันแล้วครับเริ่มน้อยอกน้อยใจกันแล้วนะครับ FC นะครับทนายอินฟูเขาก็มีงานเขาไม่ได้มารับงานมึงคนงานเดียวอีแซะ มึงเข้าใจหมายป่ะอินฟูมันก็รับงานทั่วหมด ไม่ใช่มีงานมึงงานเดียว เข้าใจป่ะ มึงจ่ายค่าจ้างเขาแสนดิ นะนี่มึงจ่ายเขา35,000นะครับนะโอ้โห แต่ต้องนั่งเครื่องไปเครื่องมาเขาก็ไม่อยากรับงานมึงแล้ว นะ นายอินฟูเขาก็ไม่อยากรับงานมึงหรอก เหนื่อยก็เหนื่อยนั่งเครื่องเดินทางเหนื่อยด้วย นะครับให้แค่30,000ทนายอินฟูมันอยากจะมาเหรอ จริงไหม จริงไหมครับ ทนายอินฟูมันอยากมาเหรอ มึงจ้างมันแค่นั้นแต่มึงใช้งานมันโอ้โห นั่งเครื่องมานู่นนี่นั่น นะครับ เขาก็ไม่อยากมาหรอก เข้าใจปะ ตอนนี้สิครับงอนในปรากฏด้วยนะครับอีดำแซะงอนในปรากฏด้วย นะครับ ทนายอินฟูไปช่วยปรากฏ กลับมาช่วยดำแซะ นะ กลับมาช่วยดำแซะงอนกันอีกแล้ว แล้วท่านงอนกันอีกแล้วครับเกิดอาการงอนแล้วครับ งอนแล้วแหละ โคตรสะใจเลยสิครับถูกทนายเทในวันที่14นะในคดีดังที่บ้านที่บุกที่จังหวัดมุกไฮโด นะ ในฐานเรื่องนี้ นายสิ ก็รอดูครับ อีดำมันก็ไม่เข้ามาตอบผมหรอกเรื่องนี้อีดำไม่กล้ามาตอบหรอกมันรู้อยู่กับใจว่ามันถูกเทจริงๆมันไม่กล้าออกมาตอบมันไม่กล้าอะไรเลยเห็นไหมครับสิครับ เห็นหรือยังครับ เพราะฉะนั้นสิครับวันนี้ติดตามเรื่องราวอย่างใกล้ชิด ไอ้เกิบก็ตกงานไม่มีงานทำ และเหเร่ร่อนมากินข้าวหม้อเดิม ไม่มีที่ไป ก็ต้องเกาะอีดำแซะอยู่อย่างนั้น อีดำแซะใช้อย่างทาสก็ต้องไป ไม่ไปไม่ได้เดี๋ยวไม่ให้งานกูทำนะ FC ก็โอนกันหลังบ้านกันลืมลำลืมลำกูก็ต้องไป เมื่อวานนี้เกิบก็มานั่งขอทาน นะครับนั่งขอทานในไลฟ์สดนะผมก็เหนื่อยขับรถขึ้นโค้งขึ้นเขาปวดลุ่งปวดหลัง มันคือหน้าที่มึงเปล่าฮะ มันคือหน้าที่มึงไม่ใช่เหรอกูถามหน่อย ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย พวกมึงแต่ละคนแต่ละคนทำอะไรกันนะ ฝากให้คิดพิจารณา นะครับสิ่งที่พวกมึงทำกันอยู่เนี่ย เขามองออกว่าพวกมึงทำอะไรกันอยู่ พวกมึงเป็นทนายสายบิดชอบบิดชอบเหลี่ยม ก็อยู่แค่นี้อนาคตไม่มีครับ อนาคตไม่มี นะครับทุกคน นะเพราะฉะนั้น FC ครับ วันนี้ อยากจะฝากไปถึง FC พลังเละทั้งหลาย เมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกกินหญ้า ถามหน่อย ฮะ เมื่อไหร่จะมากินข้าวกัน วันนี้ครับเราได้เห็นพฤติกรรมของอีดำแซะนะครับ ที่ มีต่อทนายอินฟูชักเริ่มไม่ลงรอยกันแล้ว นะชักเริ่มไม่ลงรอยกันแล้วทุกคน ก็มันก็เป็นเรื่องปกติครับทุกท่าน คนมันไม่ลงรอยกัน นะครับเขาเท มันก็น้อยใจเขา นะ แต่ก็ยังดีนะอินฟูมันยังมีทนายสำรองที่จะให้มาเดินเรื่องนะอินฟูมันก็คิดว่าวันนี้คงไม่มีอะไร แค่เป็นนัดคุ้มครองสิทธิ์ก็เลยให้ไอ้ทนายคนนี้ไป แต่อีดามแซะไม่ใช่อย่างนั้นสิครับอีดามแซะคิดเล็กคิดน้อย เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย เข้าใจไหมครับ เป็นคนที่คิดทุกเม็ด คิดทุกอย่างนะครับ น้อยอกน้อยใจเป็นคนขี้น้อยใจอ่ะพูดง่ายคือ ฉันต้องสำคัญตัวเองเสมอ นะ ฉันต้องเป็นคนสำคัญเสมอ ทุกคนต้องให้ความสำคัญฉัน คดีฉันทุกคนต้องมา ถ้าไม่มาฉันก็จะงอน ฉันก็จะเอารูปไม่พอใจนะครับ นะเข้าใจดีครับนะฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะครับ คนอย่างอีดำแซะนะครับ มันไม่เอาใครอยู่แล้ว ไอ้ปรากฏมันก็ไม่เอานะครับ แต่มันก็หลอกใช้นะ หลอกใช้เจ๊ปรากฏในนิทานเรื่องนี้ เห็นไหมครับ ไอ้ลายมันก็ไม่เอา หน้ากากมันก็ไม่เอา ไอ้เกิบมันก็ไม่เอานะครับ ถ้ามันเอาทำไมไม่ให้เกิบทำคดีหมิ่นนะครับ ผมถามหน่อยจริงไหมครับซีหนึ่งไอ้เกิบเรียกค่าวิชาชีพแพง อินฟู 35,000ก็มาแล้วนะครับ อินฟู 35,000ก็มาแล้วทนายอินฟูรับงานมั่วไปหมด ใครจ้างกูทำหมด อันนี้ผมเข้าใจครับ ว่ามันคืออาชีพของเขา แต่มึงจะมาน้อยใจเขาไม่ได้เข้าใจปะมึงจะมาน้อยใจทนายอินฟูไม่ได้ งานเขาไม่ได้มีงานคนเดียว แล้วมึงจ้างเขาถูกอ่ะเข้าใจปะมึงจ้างเขาถูกอ่ะใครจะไปให้มึงอะกูถามหน่อย โอเคนะ ไม่ต้องน้อยใจนะดำแซะไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องเครียด เดี๋ยวมึงก็ถูกเทนะครับ โอเคนะ นิทาน